ไปสวัสดีครับเพื่อนๆนิ้งบี Risara Channel กับพี่เอ็กซ์นะ พาเพื่อนๆมาหาดแหลมเจริญนะ มาดู อัปเดต
อัปเดต
งานอะไรนะ
งาน
Music
Music Festival ครับที่
Music Festival ของป๋าเต็กนะ
นครครับ ใช่ร็อกเรียกว่า Rock on the Beach
อ๋อ Rock on the Beach โอเคโอเค
ดูเวทีโครงสร้างก่อนเขาเริ่มกั้นเวทีแล้วนะ
เขาว่าอลังการมาก
ใช่ปีแล้วก็อลังการแล้วที่เรา นิดนึงนะ ฟังอะไรนะ ปีแล้วมีวงเคลียร์นะที่เราเคยฟังกัน นะ
ได้เดินอย่างนี้ได้อยู่
เวทีใหญ่มาก
เดินไปได้อยู่ ไม่มีอะไร ไป เรามาอัปเดตให้เพื่อนก่อน ฮะ
โอ้เท่าไหร่เนี่ย
อลังการมากเลย
เท่าไหร่เนี่ยลำโพงเนี่ย
เนาะ
ดังขนาดไหนเนี่ย
แค่เวทีอลังการมาก
ลำโพงดังขนาดไหนเนี่ย
เดี๋ยวเราไม่มีตั๋วนู่นเอาเรือไปตกหมึก ดูอยู่ไกลเลย
เดี๋ยวได้ใครเซิร์ฟมาเดี๋ยววันเสาร์ได้ใครเซิร์ฟฟังเพลงอ่ะ
นะ
ใครเซิร์ฟมา
เราไม่มีตั๋วนู่นเราอยู่กลางเลไดหมึกดีกว่า
ให้คิวพามาได้เนี่ย ให้คิวพาฟัง โอ้โหช้างจัดเลย ช่วงใหญ่ ตกเท่าไหร่
ใหญ่มากครับเพื่อนนะเวทีนะ Rock on the Beach นะครับ นะหาดแหลมเจริญนะครับเพื่อนๆนะบีก็มาอัพให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะ โอ้เวทีอลังการมาก ตึกว่าตึก5ชั้นจริงไหม
ดูได้ไง
เนาะ
เข้าชั้นเลยดูดิ นี่อันนี้เมตรหนึ่งฮะเมตร โอ้หลายชั้นอย่างเงี้ย7ชั้นเนี่ย7ชั้น
นะ เอาเรื่องนะเขาว่าเปิดนาทีเดียวบัตรเต็มนะเพื่อนบัตรหมดเกลี้ยงภาย1นาที หาดแหลมเจริญระยองนะงานมาวันที่26นะวันเสาร์นี้
ครับที่6วันเสาร์นี้ครับ
นะวันเสาร์นี้แหละ
เพื่อนๆคนไหนที่ อยากมาเที่ยวระยองหรือว่ามาดูคอนเสิร์ตได้นะครับเพื่อน นะงานใหญ่งานใหญ่
แต่ไม่รู้นะบัตรจะมีเหลือให้เราหรือเปล่า
ใช่ใช่อาจจะแบบขายต่อแบบไม่ว่างอะไรเงี้ยติดงานอาจจะมีลองดูครับลองดู
เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนชมกันประมาณนี้ก่อนนะ26นี้เจอกัน Rock on the Beach น่าจะมี มากันหลายวงนะ
ใช่ล็อกทั้งนั้นแหละ งานใหญ่งานใหญ่ งานใหญ่งานใหญ่ อันนี้แบบ
ไปอย่างบีกับพี่เอก็ต้องออกก่อนแล้วนะเพราะว่าเดินเข้ามา
มั่วซั่วมา
เราเดินเข้ามามั่วซั่วนะ
ใช้คำว่ามั่วซั่วดีกว่า
เขากั้นแล้วนะเขาไม่ให้เข้าแล้วนะส่วนมากจะเป็นแต่ทีมงานเขาแหละ
แต่ว่ามั่วซั่ว
นะ
ตรงข้ามอะไรเจ๋วเนี่ยที่จอดรถได้เนี่ยพับก็ได้เนี่ย
ใช่ใช่เก็บง่ายไง
เจ๋วเว้ย ไอ้นี่เจ๋วนี่เจ๋วนี่ดีนี่ดี ไอเดียดีป่ะ ไอเดียดีเฮียไอเดียดี
ใช่ใช่
พับปุ๊บปุ๊บพับปุ๊บปุ๊บได้
ยืดเข้ายืดออกเลยนะเป็นล้อด้วย
ไอเดีย ไอเดียดีเว้ยไอเดียดี
ไม่เกะกะ
ไอเดียดี
นะก็จะมีเต็นท์ขายของนะครับก็จะเหมือนปีที่แล้วนะแต่
เดี๋ยวอาจไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจะพาไปดูใหม่
ใช่
เดี๋ยวมาดูว่ามันขายอะไรบ้างอะไรเงี้ยโซน
ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวเราจะมากันนะ ไม่ได้มานานไม่ได้มาถ่ายเพื่อนๆชมมานานเหมือนกันนะที่แหลมเจริญเนี้ย
นี่เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวไปถ่ายกันก็ได้ว่ามีกับข้าวที่เราสั่งอะไรบ้างเมื่อกี้ เราก็อย่างว่า
Rock on the Beach ก็ Music Festival เหมือนกันใช่ป่ะ
คนละอันนึง
โบราณเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
น่าจะคนละอันนะเพราะว่าชื่อมัน Music Festival น่าจะพวกเขาใหญ่ปะ
ก็เขาย้ายเขาใหญ่มาอยู่ทะเลไง
ไม่ครับมันมีทุกปีเขาใหญ่ก็มี
ก็เนี่ยเขาว่าเนี่ยแรงเขาย้ายมาจากเขาใหญ่เขาใหญ่เขาไม่ให้จัดมั้ง
ไม่แน่นะ
เป็นปีสุดท้ายไปแล้วไงตอนนั้นอ่ะ
อ๋อเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจ
อันนี้นะ
เขาได้เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนอันเดียวใช่ไม่แน่ใจต้อ
น่าจะใช่นะ เออใช่ใช่
งถามเพื่อนๆใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะ
ใช่ใช่
คอมเมนต์บอกมาหน่อย เราไม่รู้จริง
หมอผี
ครับผม
เลยค่ะ
ได้แล้วเนาะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
<laughs> มานะก็ยังมีของขายอยู่เหมือนเดิมนะ แต่เราก็ไม่ได้มากันนานนะ
ครับเนี่ยอุ้ยร้อนๆดูลองร้อนๆร้อนๆเลยลอง
โอ้อันเท่าไหร่นะอันใหญ่
อันใหญ่พี่สั่ง30 บาท
โอ้ย
บาทใหญ่จริง
ตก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 
ใช่ ถูกเลยเนี่ย เราก็ดู
ลุ้นอย่างเดียวนะลุ้นไม่ให้ฝนตก
เดี๋ยวดูต้องดูในแอปก่อน
<laughs> ลุ้นไม่ให้ฝนตกนะวันงาน26
เดี๋ยวลองดูในแอปให้ ในแอปเราเล่นกีฬา
ระยองนี่มาเร็วไปเร็วนะฝน
เดี๋ยวดูในแอปก่อนแป๊บนึง นี่เอาบีเรา ในแอปนี่นะนี่เราแหลมเจริญตรงนี้นะเรากี้เราเดินนะตัวราคาอยู่ตรงนี้นี่เราอยู่ประมาณนี้โซนนี้On the beach หมดเลยนี่ตรงนี้ไทยเซิร์ฟปุ๊บนี่ วันที่เท่าไหร่มัน
26 26
โอ้ ฟ้าครึ้มฝนนะบ่ายโมงนะ4 โมงเย็นนะ6 โมงนะก็มีนิดหน่อยแต่ลมแรงเนี่ย
มีลุ้น
ไม่รู้อ่ะลองดูเนี่ยแต่มันตกตั้งแต่ช่วงค่ำตกตั้งแต่เช้าแล้ว
ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอ
มันพัดออกหมดแล้วเนี่ยลองดู ไว้ฝนี
แต่ม แน่ฝน
ใช่น้อยมากก็ว่านะ
แต่จะเจอหรือเปล่าแค่นั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ามันแล้วแต่ลมเขาเรียกว่าฝนทะเลก็ไล่มา แล้วแต่จังหวะ
นะตอนนี้ก็ของขายรอบนอกนะครับเดี๋ยวเขาจะมีด้านในอีกนะครับเต็นท์เริ่มมากลางแล้ว
ผมเล่นกีฬาไม่ได้ผมไม่เล่น kitesurf
วันนี้ก็วันอังคารแล้วนะแค่ไม่กี่วันแล้วนะ
ผมเล่น kitesurf มันเล่นไม่ได้ ถ้าลมมาจากฝั่งข้างนอก
Rock on the Beach นี่เตรียมงานกันไปอาทิตย์นะ
เว้ยเตรียมตั้งแต่หลายวันแล้วนะตั้งแต่ผมมาแล้วเริ่มมาเตรียมเป็นอาทิตย์แล้ว
ใช่ สุดยอด
เฮ้ย ตั้ง20ได้คุณคิดอ่ะเท่าไหร่
ใช่ใช่อาทิตย์กว่า
29 19 20
เตรียมงานอาทิตย์กว่า
อุ้ยหลายวันนี่นะ
เป็นต้องมี10 วัน
เกือบ
ดูดีเวทีขึ้นตั้งแต่วันแรกๆเลยยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ใช่ใหญ่มากตึกกี่ชั้นนะ7ได้มั้ง6 7ชั้นนะ
ใช่มีแน่ผมว่ามีแน่
มีแน่นอน แยกสองถุงนะ
ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จัด นะ นี่ขนาดวันนี้เป็น วันนี้วันอะไรวันอังคาร นะ
นะ
วันอังคารใช่ไหม
วันไหน
วันนี้
วันนี้วันอังคารครับ
นะปกติวันอังคารของไม่ค่อยมีขายนะวันนี้ของเยอะ นะวันนี้ของเยอะมากนะเพื่อน ไป ก็ วันเสาร์นี้นะเจอกัน Rock on the Beach นะครับแหลมเจริญ นะงานใหญ่นะครับนะ รถน่าจะเข้าไม่ได้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะแหลมเจริญ ไปเดี๋ยวบีกับพี่เอ็กก็ต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับนะก็มาถ่ายให้เพื่อนดูนะอัปเดตสถานการณ์นะว่า Rock on the Beach
แน่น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 
ไป
แน่นเลย
กลับแล้วเรากลับแล้ว
ไป
มาอัพสถานการณ์ให้เพื่อนดูก่อนนะว่าเวทีไปถึงไหนแล้วนะอะไรยังไง นะวันเสาร์นี้ก็เจอกัน
ประมาณนั้น รู้เรื่อง
นะ Rock on the Beach
เรื่องกระเบื้องร้าวโอ้โหจะดังขนาดไหน ไม่ได้นะอาจจะขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่นนะ
ใช่ใช่
ประวัติดีไงเหมือนเราไปทำอะไรแล้วเมียเราดีอะ
อ่ะเดี๋ยวบีกับพี่เอ็กก็กลับแล้วฝากเพื่อนนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ Risara Channel ครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับสวัสดีครับแดดร้อนมากเลย Rock on the Beach 26 เจอกันครับผม